สวัสดีครับ วันนี้มาพบเจอกับผมนะครับ ช่องเก๋งสายคุยนะครับ วันนี้ก็จะมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ฟังนะครับ ก็ แรกๆเลยนะครับ ว่าจะไป ทำซ่อมเครื่องมอไซค์นะครับ ก็เราได้ไปศึกษาดูแล้ว ไปสอบถามกับทางช่างแล้ว เพราะว่าเราไม่มีความสามารถ ที่จะทำเองได้นะครับ ก็ ช่างเขาก็บอกว่าถ้าทำเครื่องใหม่ ราคาก็จะอยู่ 4,000 ถึง 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ แล้วแต่อาการของรถนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่แพงขนาดนี้ หรือใครทำเป็น อาจจะถูกกว่านี้นะครับสำหรับผมทำ ซ่อมเครื่องทำไม่เป็นนะครับ ก็เลยต้องพึ่ง พี่ช่างเขานะครับ ก็เลยนึกไปนึกมาศึกษาไปศึกษามานะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปได้เครื่อง มือสองนะครับ ราคา 1,000 1,000 1,200 1,300นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ ที่จะได้มานะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ เราควรศึกษาดูก่อน เราควรดูคลิปดูวิดีโอ คนที่เขาขายนะครับ ว่า มันจะใช้งานได้ไหมซื้อมาแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ ก็ในราคา 1,000 ต้นๆนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็เขาก็มีคลิปมีวิดีโอให้ดู นะครับ เสียงมันก็ น่าจะใช้งานได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อ นะครับ ในราคา 1,000 บาทนะครับ ส่วน การ ที่เราจะเลือกซื้อรถเก่า หรือว่าเลือกซื้อเครื่องเก่านะครับ ก็ ผมขอแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่ครับ เฟืองเกียร์นะครับ อันนี้คือเครื่องที่เราซื้อมา 1,000 นะครับ เฟืองเกียร์ ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่เชื่อมไม่อะไรนะครับ ส่วนเฟืองขาสตาร์ท ก็ โอเคนะครับ สวย นะครับ เป็นเครื่อง RC100 นะครับ น่าจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันครับ คำถามว่าทำไมถึง ซื้อเครื่องใหม่ทำไมถึงจะเปลี่ยนนะครับ รถคันนี้ มันก็ วิ่งทริปได้โอเคอยู่นะครับ แต่ เสียงก้านหรือว่าลูกปืนมันดังนะครับ ก็เลย อยากจะเปลี่ยน ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องมือสองมานะครับ ทำไม รถคันนี้ ช่างเขาถึงบอกว่า ทำเครื่อง ในราคา 4-5 พันนะครับ ก็ มันจะมี แกนเกียร์นะครับ ที่เจ้าของเดิมเขาเชื่อมมานะครับ มันจะเป็นปัญหานะครับ ที่ว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับเรานะครับ ตอนที่เราไปทำเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแกนเกียร์กับขาเกียร์ใหม่นะครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆนะที่ว่าจะซื้อรถใหม่ จะซื้อเครื่องยนต์ใหม่ จะซื้อรถมือสองหรือว่าเครื่องยนต์มือสองนะครับ ก็ให้ศึกษานะครับ ดู ตรงแกนเกียร์ กับขาสตาร์ทนะครับ ว่าเขาเชื่อมมาไหม ถ้าเกิดเขาเชื่อมมานะครับ มันก็จะเป็น เวลาเราไปซ่อมเครื่องเนี่ยมันจะเพิ่ม ราคาในการซ่อมขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ซีเรียสเราก็อาจจะไปซื้อของมือสองราคา100-200มาใส่ก็ได้นะครับ แต่ก็ขอแนะนำ ตอนจะซื้อก็ควรจะดู ใน2จุดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ไปช่วยเพิ่มค่าใช้จ่าย ในตอนซ่อมนะครับครับ ในวันนี้เราก็จะ มาดูเครื่องนะครับ วิธีการล้างเครื่องของผมนะครับ ก็เครื่องยิงทราย หรือว่าอะไรอุปกรณ์ไม่มีนะครับ เราก็ทำกันแบบบ้านๆนะครับ แบบ เราเป็นคนงบน้อยนะครับ แล้วก็ทำตาม งบที่เรามีนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างเครื่องให้ดูนะครับ ใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำเรานี่แหละครับ ขัดดูว่า มันจะ เป็นยังไงนะครับ มันจะออกมาสวยไหมนะครับ นี่ครับน้ำยาล้างห้องน้ำยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ราดลงไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ราดลงไป อาจจะหลายๆครั้ง ก็หาอะไรมาขัดๆถูๆหน่อยนะครับ มันจะออกมาสวยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ ยังไม่รู้นะครับ แค่ลองดูเฉยๆนะครับ หรือว่าเราอาจจะ หาอะไรที่มัน แข็งๆกว่าแปรงสีฟันมาขัดนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด ให้มันออกมาสะอาดกว่านี้นะครับ หรือว่าบางคนมีงบหน่อยก็อาจจะไปซื้อพวก น้ำยาล้างเครื่องยนต์ ที่เขาสูตรที่เขา ผสมสำเร็จมาแล้วนะครับ อันนี้เรา ทำกันแบบงบ บ้านๆนะครับ งบน้อยๆนะครับ ลงทุนแค่ 20-30 บาทนะครับ ซื้อน้ำยา แล้วก็หาอุปกรณ์มาขัด หรือจะเป็นแปรงสีฟันเก่านะครับ อันนี้แค่คร่าวๆนะครับเพื่อนๆมันอาจจะไม่สะอาด เหมือนที่เราไปยิงทรายนะครับ โอ้แต่มันก็ ใช้ได้อยู่นะครับผมว่า ขัด ขจัดคราบน้ำมันคราบอะไรออก นะครับ หลายๆรอบก็ได้ นะครับ นี่ครับราดไปเลยครับ ทำแบบนี้ ผมก็ ทำมา 2-3 คันแล้วนะครับรถมอเตอร์ไซค์ สำหรับเครื่องยนต์เก่า ถามว่ามันมีปัญหากับพวก พลาสติกพวกสายไฟอะไรไหม ผมว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ทำมา ทำรถเก่ามา 2-3 คันแล้ว ผมก็ใช้แต่น้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละครับ ล้าง นะครับ อันนี้ก็ เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะมาฝาก ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ โอเคครับ ล้างออกมาแล้ว2 รอบแล้ว นะครับ ก็ ดูจากสายตานะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมว่า มีประสิทธิภาพ 70-80% เลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัด แล้วก็ทำสีใหม่นะครับ คงจะสวยนะครับ ก็ ขอจบคลิปความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ว่า งานที่เราจะไปซ่อมเครื่อง กับที่เราซื้อ ลูกใหม่นะครับ ตัวเลข ตัวเครื่องเนี่ย อาจจะไม่ตรงกันกับตัวถังรถนะครับ แต่ก็ เราก็เอาใส่เครื่องใหม่นี้ ขี่เล่นๆนะครับ <coughs> เพราะว่ายังไงเครื่องเดิมเราก็ยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่า วันไหนจะต่อภาษีพรบอะไรก็อาจจะยก เครื่องเดิมขึ้นเพราะว่ามันมีเลขหมายเลข ตรงกันกับรถนะครับแต่สำหรับเครื่องนี้อาจจะแต่งเป็นเครื่องซิ่ง เอาไว้ขับดันโลเล่นๆ ออกทริปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามช่อง YouTube เจ๋งสายคุยด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมนะครับที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนี้ ก็อาจจะทำเป็น เครื่องไว้ขี่เล่นนะครับ อาจจะใส่แค่ คาบูแดด หรืออาจจะไป ทำชุดบนทำเสื้อฝา นะครับ แล้วก็มาลอง ดูว่าการวิ่งมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะได้กี่ GPS ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องเก๋งสายคุยด้วยครับ ขอบคุณครับ